ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Little B. I want to hear.
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมมีพระข้างทางครับแผงพระข้างทางเนาะมาแนะนำหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ผมจะแนะนำก็คือแผงเนี้ยโหพระพระแท้ๆงั้นเลยนะครับ พระแท้ๆเยอะพระแท้ๆเยอะต้องพูดอย่างนี้นะครับ เราก็ดูนะ ผมให้ดูนะครับ เส้นเนี้ยมีแผงเดียวนะครับ มีแผงเดียวเฮียเขาบอกว่าแวะมาชมได้นะครับ แวะมาชมก่อนได้นะ ไม่ชอบไม่เป็นไรมาถามมาดูมาพูดมาคุยได้ครับเฮียใจดีมาก ผมบอกเลยว่าที่นี่ใจดีมากๆครับใจดีมาก อยู่ตรงสถานีรถไฟต้นสำโรงนะครับ ตรงเส้นเนี้ยเขาเรียกว่าถนนยี่สิบห้ามกราผ่านมาจะเจอเลยครับ ติดถนนเลยดู มีพระหลากหลายนะ ผมบอกเลยไม่ได้แบบพระจำเจพระหลากหลายเลยครับ มีแบบต่างจังหวัดก็มี เหรียญกระสาบก็มีนะสะสมเหรียญกระสาบแบงค์อะไรเงี้ย มีนะครับ มีนะครับ ราคาคุยง่ายครับร้านนี้ผมบอกเลยคุยง่าย ผมเชียร์เลย ขอให้คุยตรงๆอย่างเดียว บอกเฮียเขาเลยจะเช่าเท่าไหร่ ซื้อได้เท่าไหร่ได้ไม่ได้อีกเรื่องนะ โอเคครับ วันนี้ผมมีร้านแผงพระข้างทางมาแนะนำเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆดูแล้วมีประโยชน์ฝากกดติดตามให้น้องด้วยนะครับ สวัสดีครับ